อะไรอาชีพแอร์ถึงไม่เสียภาษี การที่ไม่เสียภาษีนี้เนี่ยเฉพาะอาชีพแอร์ที่ได้รับเงินเป็นสกุลต่างชาติเท่านั้น และโดยเฉพาะแอร์ที่ไป base อยู่ต่างประเทศเนี่ยไม่เสียภาษีเลยสักบาทเดียว สืบเนื่องจากว่าไม่ได้ base อยู่ที่ประเทศไทย ยกตัวอย่างอย่างของกาตาร์แอร์เวย์สเนี่ยจะต้องไป base อยู่ที่โดฮาที่ประเทศกาตาร์ดังนั้นเขาก็ไม่เสียภาษีสักบาท และสืบเนื่องมาจากกฎหมายมาตราที่ 41 นะคะ ผู้ซึ่งทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลูกเรือก็คือแอร์โฮสเตสเนาะแล้วก็คนที่ทำงานในเรือสำราญเนี่ยพวกนี้เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ถ้าเขาอยู่ในไทยไม่เกิน 180 วัน คนพวกนี้ก็จะไม่เสียภาษีเงินได้ แต่ว่าไม่ใช่แอร์โฮสเตสทุกสายการบินจะไม่เสียภาษี บางสายการบินก็เสียภาษีแต่ว่าเสียภาษีน้อย เพราะว่าอย่าง Japan Airlines ที่ครูฝ้ายเคยอยู่นะคะครูฝ้ายได้เงินเดือนเป็นเงินไทย ตรงเงินไทยตรงนี้ฐานเงินเดือนเนี่ยเสียภาษีแต่เสียน้อยมากเพราะว่าฐานเงินเดือนหมื่นกว่าบาท ในขณะที่ per diem ที่ได้มาเนี่ยมันดันเป็นเงินเยน มันก็เลยกลายเป็นว่าเรารับสกุลต่างชาติ ฉะนั้นการรับสกุลต่างชาติมาก็เลยไม่เสียภาษีคาตาร์แอร์เวย์สกุลต่างชาติเอมิเรตสกุลต่างชาติ อันเนี้ยไม่เสีย แต่ว่าสายการบินอื่น อย่างเช่น สายการบินต่างชาติอย่างอื่น แต่ว่าเช่นเจสตาร์อย่างเงี้ย แต่ว่าได้รับเงินเป็นเงินไทย อันเนี้ยก็เสียภาษีเงินได้ ฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยอยู่สายการบินอะไร แล้วเรารับเงินสกุลไหน ถ้าเป็นสกุลต่างชาติไม่เสียภาษีเลยค่ะสำหรับอาชีพแอร์โฮสเตสเนี่ยรายได้เนี่ยมันประกอบไปด้วยเงินเดือนที่เป็นฐานเงินเดือนหลักนะคะ แล้วก็เบี้ยเลี้ยงที่เขาเรียกว่า per diem นะ บางสายการบินเนี่ย per diem ไม่เอามาคิดภาษีเลย บางสายการบินก็เอามาหักจากรายได้ได้ ซึ่งถ้าเกิดเกินไปกว่านั้นก็เอามาคิด แต่บางสายการบินไม่เอามาคิดภาษีเลยเหตุผลเพราะว่าส่วนของเบี้ยเลี้ยงเนี่ยสายการบินเขา declare เอาไว้ว่ามันเป็นรายได้ที่เขาเอาไว้ให้ใช้ค่าใช้จ่ายในประเทศที่ตัวเองไปหรือว่าที่ตัวเองอยู่ ทางบริษัทเขา declare ว่าเบี้ยเลี้ยงเนี่ยมันไม่ใช่เงินเดือน จึงได้รับการยกเว้นภาษี และทั้งหมดนี้นะคะ ก็ไม่ได้เป็นการทำแบบผิดกฎหมายค่ะ อันนี้ก็คือถูกต้องตามกฎหมาย 100% แต่ไม่ได้หมายความว่าเบี้ยเลี้ยงของทุกสายการบินไม่เสีย เฉพาะบางสายการบินเท่านั้นค่ะ